สบายดีพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็มาพบกับสาวแป้งคือเก่าเนาะจ๊ะ ลูกค้าบ่ทันได้เข้าเนาะจ๊ะก็ได้มาอัดคลิปเล่นๆเนาะ ทักทายพี่น้อง พาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศในร้านมื้อนี้เนาะจ๊ะ ช่วงนี้ก็ร้อนร้อนเนาะพี่น้อง ร้อนอีหลีอีหลอ นอนก็ อาบน้ำสองสามเทื่อมันร้อนหลาย อากาศร้อนร้อนแบบนี้ ร้อนคักร้อนแน่ นี่พี่น้องบรรยากาศอยู่ในร้านเนาะจ๊ะ ลูกค้าบ่ทันได้เข้า ใส่ใส่แมสตลอดพี่น้อง หน้า สิวขึ้นพี่น้องเลย ปิดปากตลอดเนาะ สิวสิขึ้นแถวนี้ <laughs> เต็มเลยพี่น้องเอ้ย ช่วงนี้ก็โควิดมันอันนั้นพี่น้องเอ้ยบ่เซาจักเทื่อเนาะจ้ะ ก็ได้ใส่ ผ้าปิดปากตลอด เพราะว่าสาวแป้งเฮ็ดงานอันนั้นรับลูกค้าหั้นนะพี่น้อง รับลูกค้าแล้วทีนี้เราเราอยู่กับลูกค้าว่าซั่นซะเราก็ต้องปิดปากตลอด มื้อคืนนี้นอนพี่น้องเอ้ย ความว่ามันร้อนหั้นลุกอาบน้ำอยู่สองสามเทื่อ บางบางช่วงที่ว่าอิหยังเกาะ เราเราชนะเขาอิหยังอะแบบว่า คนละครึ่งอิหยังเนาะพี่น้อง เราชนะน่ะ แล้วลูกค้าก็หลายอยู่ แต่ว่าน่าสิใกล้สิเบิดแล้วเด้อพี่น้อง เพราะว่าก็บ่ค่อยหลายปานใดเงียบแหน่เนาะ เพราะว่าอยู่ร้านเรารับเนาะ เขาก็มากินกันมาสแกนซื้อกลับบ้านกัน น้อยน่าอยู่ริมทางพี่น้องเอ้ย รถแล่นไปแล่นมา แต่ว่าเวลายามค่ำค่ำนี่บรรยากาศดีเดะนั่งข้างนอกนี่ ลมเย็นสบาย ลูกค้าก็เพิ่นก็อยากนั่งแต่ข้างนอกเนาะ แต่ก็มันก็บ่สบายไปเบิดดอกพี่น้อง บางทีฝนตกก็ลำบากเราคือเก่า บางทีเราบ่อยากให้นั่งฝนสิตกเพิ่นก็ แบบสินั่งหั้นนะ บางคนน่ะ บางคนก็เว้าเข้าใจ เออ พี่ฝนจะตกนั่งข้างในอิหยัง เขาก็สิเข้าใจเขาก็สิมานั่งเนาะ แต่บางคนเพิ่นก็บ่เข้าใจ ไผแวะไปแวะมาก็มาอุดหนุนแหน่เด้อพี่น้อง ตี๋ใหญ่ย่างเกาหลี อยู่จังหวัดอยุธยาเนาะจ้า มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายพี่น้องเอ้ยมาทักทายพี่น้องเนาะจ้าคิดฮอดพี่น้องคือเก่าแหละ สาวแป้งก็ขอบมุกขอบใจเด้อขอบคุณที่พี่น้องเข้ามาติดตามให้กำลังใจเนาะ กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งคอมเมนต์ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยนำเด้อพี่น้อง มื้อนี้ก็สาวแป้งก็สิขอตัวลาไปเพียงเท่านี้เนาะเพราะว่าลูกค้าก็เข้าแล้ว เจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องสบายดี บ๊ายบาย